ครับกะสวัสดีครับพี่น้องขอสวัสดีพี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนครับผม พบพอพบเจอกันคือเก่าเหมือนเดิมกับผมบ่าวบอนคนซีสเกต ดูหนุ่มอีสานทำงานใต้แล้วครับเนาะ เอาพี่น้องย่างมาเล่นๆครับ ย่างมาเล่นๆมาพอช็อตเด็ดเลยพี่น้องเอ้ยบัดน โอ้ย มาพอเห็ดขอนขาวครับ เต็มอาญะเลย โอ้ แกงอิ่มผุดแล้วนี่พุ่นเป็นตับๆเลยพี่น้องเอ้ย บ่ทันแก่นะครับนี่ นี่ แต่ว่าบ่ทันแก่กะ บ่แม่นหรอกครับ กะแก่ไปจักหน่อยแล้วล่ะ บุ้ย เดี๋ยวเราจะดึงมาให้พี่น้องเบิ่งก่อน ว่าบ่ทันแก่กะบ่แม่นหรอกพี่น้องเอ้ย กะแก่แน่แล้วล่ะซุปได้อยู่ครับ เอาไปแช่น้ำ เอาไปแช่น้ำแล้วก็ฟักนะครับเนาะ โอ้ย ใบมันปิดมันอยู่ครับซ้ำพ่อเขาบ่เห็นพวกพ่อหมามันบ่เห็น ใบมันนี่ปิดไว้ ผมมาแหวกใบมันออกว่าหันนี่ มันหรือใบมันออกเนาะครับเนาะ โอ้ยมันก็โชคดีของผมแล้วนี่เนาะพี่น้องว่าจังได โอ้ย อาญะ อาญะนะครับเนาะ โอ้ย ไปถ้วยบักไงพี่น้องเอ้ย ถ้วยบักไงอู้ตัวนี้ไหม ว่าเสียดาย มาพอเมื่อวานนี่พอดีนี่ มาพอเมื่อวานนี่พอดีพี่น้อง คือสีอ่อนๆเลยล่ะพอเมื่อวานนี่ แกงได้เลยแหละเมื่อวานนี่ เอ้าฝากไว้คลิปตอนสั้นครับผม ฝากไว้ซ้ำนี่สวัสดีครับ